ที่ทำหน้าแบบนี้ไม่ได้เครียดนะครับ แต่มีความรู้สึกว่ามองเหมือนเวลาโอ้โห มีแต่อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย นี่มีดอกอัญชันที่บ้านปลูกเป็นแล้วนะ แต่วันนี้ไม่ได้กินดอกอัญชันที่บ้าน จะมากินดอกอัญชันที่ร้านคลองราชาปานทองนะครับรายการอาหารน่ากินมากเลยอ่ะ แต่ที่ประทับใจอ่ะบรรยากาศโอเคเลยอ่ะ แล้วก็รู้ได้ยังไงว่าเราชอบเพลง เก่าๆยุคแบบเนี้ยฟังแล้วสบายๆดีนะครับ อาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ ดูนี่ฮะโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ผมจะไม่กินให้ดูนะครับ เดี๋ยวกลัวท่านจะหมั่นไส้เอานะครับ เอาเป็นว่าขออนุญาตปิดกล้องหนีไปแล้วกันนะครับ
วันนี้นะครับเรามาล่องแพ ไม่ใช่ล่องแพสิเรียกว่าปั่นเป็ดนะฮะที่คลองราชา ฝั่งนู้นก็ตลาดราชานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ที่เราจะขึ้นไปทานนะครับ แล้วตอนนี้ วันนี้ปั่นเป็ดมาเนี่ย ก็เหนื่อยนะ เพราะว่าสายน้ำนี่ยาวมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะขึ้นไปกินอาหารด้านบนนี้นะครับเขาเสียงล่ำลือว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก แล้วบรรยากาศสุดยอดมาก เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ปั่นมานะครับ ใกล้จะถึงบันไดทางขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้โห น้ำก็ ไม่ใส แล้วก็ไม่ขุ่นมากกำลังพอดีพอดีนะครับ โอเค ว่าแล้วเราก็จะขึ้น เป็ดไปกินอาหารแล้วนะครับอุ้ย ไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ ตามหลักนะครับ เป็ดเนี่ย หลังจากที่เราพายมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องผูกไว้ด้วยครับ ไม่งั้นเป็ดหนีไป เดี๋ยวขากลับไม่มี อะไรล่ะ เป็นปั่นกลับ ต้องว่ายน้ำกลับนะครับ โอ้โหนี่เราขึ้นมาบนแพแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าแพที่นี่ <laughs> มั่นคงแข็งแรงครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะนั่ง ทานอาหารได้นะครับ ถ้าต้องการแบบนั่งแบบชิลๆ แบบนี้ก็นั่งได้นะครับ แบบนี้ก็นั่งได้ นั่งดูอะไรต่างๆ เนี่ย แต่ถามว่ามีโอกาสโล่งไหม ก็มีโอกาสโล่งได้เหมือนกันนะครับ ฝั่งโน้นตามที่บอกอีกครั้งนึงครับ เราเห็นภาพมุมไกลนั่นคือ เป็น หลาดราชา ซึ่งตอนนี้อาจจะดูป่าปลาย ซึ่งถ้าดูร่องรอยเมื่อก่อนอาจจะเคยรุ่งเรืองสมัยก่อนโควิดนะครับ ตอนนี้หลังโควิดหายแล้ว ก็เชื่อว่าไม่นานน่าจะคงกลับขึ้นมาเหมือนเดิมครับอู้อันนี้แบบจีนๆนะเคาะเคาะเคาะ เคาะมีเสียงนะครับ โอ้โหนี่ เสน่ห์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเราเห็น อุปกรณ์ในการประมงดักจับสัตว์น้ำในสมัยก่อน อันนี้คือ รอบใส่ครับปลาก็จะวิ่งเข้าตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเทใส่นี้ นะครับแต่ถ้าไม่ทันใจก็จะมีสุ่มจุ๊บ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  มีสุ่มไม่พอยังมีแหอันนี้คือแหนะครับหวานฟ้าไปเลยนะครับสวยมากอันนี้คือว่าชื่อแพร่มเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป มั่นคงแข็งแรงดีนะครับแพของเรานะครับ โอ้ขึ้นมาก็ ตะการตราเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีซุ้มมากมายให้เราได้สัมผัสกันนะครับโอ้นี่อาหารของเราครับเขาจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า มีอะไรบ้างครับโอ้แต่ละอย่าง น่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยอันนี้คอหมูย่างต่างๆเนี่ย อู้ รูปลักษณ์สวยงามดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่หิวดีเท่าไหร่ครับแต่ถ้าใครมาที่นี่ไม่มีเงินสดไม่เป็นไรครับขอให้มีเงินในธนาคารก็มี QR code นะครับ แบตหมดไม่เป็นไรครับที่นี่โอ้โหรู้ใจอ่ะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้ก็สวยครับอันนี้คือซุ้มนี้ แต่ที่ผมชอบร้านอาหารประเภทนี้คือว่าเราสามารถที่จะ นอนพักได้นะครับสบายๆที่เสร็จนอนเลยนะครับเดี๋ยวพามาชมนิดนึงครับ อันนี้ก็จะมีรูปแพรูปเรือนะครับดูฮะดู สวยงามครับ โอ้โห ชายคลองนะครับ ตรงนี้ก็มี อาหารปลาให้ด้วยนะครับที่จะไปหว่านปลาดูแพนะครับก็จะเห็นป้ายบอกไปห้องน้ำไปลงนั่งแพเคตัส รวมถึง ข้างในนี้นะครับเราก็จะมีเครื่องดื่มด้วยนะครับโอ้โห เปิดเพลงสวยมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีมุมกาแฟนะครับอันนี้ห้องครัวนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนอกก่อนครับ โอ้โหนี่ ตรงเนี้ยถือว่าไฮไลท์เลยนะครับชายคลองราชา สีสวยมากนะครับแล้วก็มี ชิงช้านะครับให้เรานั่งเล่นด้วยนะครับ โอ้โหมีความสุขจังเลยอ่ะ วันนี้อากาศร้อนนะ แต่เข้ามาข้างในแล้วนี่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับโอ้โห พอละแล้วตรงนี้ก็คือเราจะมีอันนี้ด้วยนะครับ สัญญาณทางภาคใต้เราก็จะเห็นเงาะนะครับนี่ก็จะเป็นสวนหย่อมผลไม้สวยนะครับในภาพรวมครับ โอ้นั่น คนมารับเราเอารถมาจอดแล้วนะครับ ครับโอ้โหรวมถึงนี้ด้วยนะครับ แล้วมุมนี้ก็เป็นบ้านพักสวยงามนะครับ มีผงมีถาดด้วยนะครับ อันนี้มีถาดเป็นเครื่องประดับนะครับ โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับงูป่ะครับ หางกระรอกแดง ดูผิวเผินก็จะเหมือนงูนะครับอันนี้เป็นแหล่งหนึ่งที่มีบอระเพ็ดเยอะๆมากมายเลยนะครับหลบไป เจ๊เจ้าของเนี่ย โอ้โหอันนี้คือชายคลองราชานะครับ ผม ไม่มั่นใจว่าเขาทำไว้ประดับแน่เลยแต่ คงไม่ขายนะครับแต่ตรงนี้ก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีการปลูกผักออร์แกนิกด้วยนะครับโอ้โหดูสิครับบอระเพ็ดมีหลายขนาดหลายยักษ์ ขออภัยครับ ไม่ใช่บอระเพ็ดแคคตัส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 ต้องไว้จะได้ไม่ลืมครับเดี๋ยวพามาชมตรงนี้หน่อยนะฮะอันนี้ก็เป็น โอ้นี่เขียวแล้วครับเงาะเงาะเงาะ มีเงาะด้วยฮะมีเงาะด้วยอันนี้ก็เป็นบรอนนะครับ นี่ฮะนี่ก็ถือว่าเป็นจุด แลนด์มาร์คอันหนึ่งที่สวยมากๆครับอ่ะเรามองกลับไปภาพรวมครับที่เรามาเมื่อกี้เห็นไหมภาพรวมสวยมากครับใหญ่มากเลยภาพรวมนะฮะ สวนระวังขับรถเพลินแล้วกันนะฮะเพราะว่าก่อนที่เห็นฝั่งตรงข้ามที่เรามองไปเห็นโบสถ์ไหมครับนั่นคือ บ้านราชานะครับนั่นก็เป็นวัดบ้านราชาด้วยนะครับกินเสร็จก็ไปทำบุญต่อได้หรือทำบุญเสร็จก็มาทานอาหารต่อได้ครับตรงนี้มาดูครับ ถ้าเด็กดื้อครับเด็กดื้อ เด็กดื้อเนี่ย เราก็ จับมายัดได้เลยครับมีของ เล่นเด็กด้วยนะครับนี่ พามาดูสวนด้วยนะครับที่นี่ มีสวนด้วยนะครับสวนครัว เมื่อกี้มองแป๊บๆเราเห็น ผัก เขาเรียกผักอะไรนะ เขาเรียกผักอะไรนะที่เมื่อกี้เห็นอยู่ในภาชนะปรุงอาหารแล้วนะครับผักรวมถึงผักสวนครัวเป็นผักปลอดสารพิษเป็นโรงใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยไม่ใช่โรงเล็กๆนะ ภายนอกภายในรวมถึงมีมะเขือด้วยนะครับ มะเขือยาวมะเขือเผานะครับ เอาละอ่ะพอละเดี๋ยวตอนนี้ เราไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ เอาละหิวละตอนนี้หลังจากเดินเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ ตอนนี้เราก็จะ ขึ้นไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวทานข้าวเสร็จปั๊บเราอิ่มปลาก็ต้องอิ่มด้วยนะครับไปกินข้าวก่อนแล้วไปให้อาหารปลานะครับแล้วก็ชมอีกนิดนึงนะครับแต่บอกตามตรงว่า ก่อนจะกินข้าวเนี่ยถ้าใครยังไม่พร้อมกินเพราะง่วงนอนเนี่ย ก็สามารถที่จะ อะไรล่ะเนี่ย มานอนก่อนได้เลยนะครับ สบายครับ ลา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  ฉัน ลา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 เอากินดีกว่านะครับ มาดูนี่ก่อนนะครับอาหารการกิน โอ้โหน้ำขันนะครับ ชื่นใจครับ โอ้มาดูทีละอย่างครับ อันนี้คอหมูย่างครับ มีแกงอะไรไม่รู้เนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะขอไปล้างนอกกินข้าวก่อนนะครับ
โบราณท่านว่า เวลาเรากินอิ่มเนี่ย ท้องมันก็จะตึง อันนี้ไม่ตึงแล้วพองนะครับ หนังตามันก็จะหย่อน แล้วก็จะนอนนะครับ อาหารที่นี่ แนวพื้นบ้านนะครับ รสจัดจ้านดีมาก อร่อยครับ ดูหลักฐานสิครับ อร่อยไม่อร่อยดูสภาพสิฮะ สิ่งที่เหลืออยู่เห็นไหมครับ มองสิฮะ เกลี้ยงเลย มีโอกาสก็มาลองได้นะครับ ชายคลองราชา ถ้ามีแรงก็ไปปั่นเป็ดเล่นเรือ แต่ตอนนี้ผมมีแรงทำอยู่อย่างเดียว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ คราวหน้าคราวนี้ไม่ไหวแล้วง่วงนอนดีกว่าครับ